ายทีคนมันเต็มวัดเบิด
จ้า
เขาประกาศออกหัวกระจาย
อืม โอ้
คนกรุงเทพก็มี
ครับ
คนต่างจังหวัดมีต่างอำเภอก็มีพอจุดหางประทัดได้ เขาก็ประกาศออกหัวกระจายคนก็เต็มวัดเนาะ
ครับ
อืม
เลขปรากฏว่าออกสองสองเจ็ด
คำเตือน ช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
จ้า
อ่าว่ามาแล้วลูกหลานมีหยังจะถามปู่ปู่สิตอบให้
ครับ เอาได้ยินมาว่าปู่จะไปมีกิจนิมนต์นะครับเดี๋ยวมาไม่เจอครับก็เลยมาวันนี้
เดี๋ยวมาไม่
บ้าบ้า
ครับ
เจอ
หลวงพ่อมืออื่นสิเดินทางไประยองแล้ว
โอ
ค่ะ
้
อ่าไประยอง
ครับ
ออกจากระยองสิกลับมาสารงานผิดต่อนิดนึงก็สิลงกระบี่แล้ว
ค่ะ
ลงสายใจต่อแล้ว
อืม
คือปู่สิเชิญปู่คำพองขึ้นหอนี่มื้อใดคะ
อ่างานต่อไปนี่ก็งานหลบรอเนาะเข้าไปแต่งอยู่ตอนนี้ แต่งเสร็จแล้วก็จะไม่แห่อีกทีหนึ่งแห่แล้วเส้นพื้นขึ้นหอก็สิจุดประทัด
จ้ะ
อ่า จุดประทัดแล้วก็ว่ากันไปเบื้องหางประทัด พอตอนรูปรอเพิ่นนี่เลขหางประทัดมันได้เนาะ
จ้ะตัวใดคะ
ครับ
สองเจ็ดสอง
โอ
สองเจ็ดสอง
มันออกสองส้องเจ็ด
จ้ะ แตกสามตัว
ก็ดังไปแล้ว
โอ้
ได้ยินข่าว
บัดนี้ก็สิคิดว่าลบล้อออกจากโรงงานเขาไปแต่งกลับ ก็จะไม่แห่ไม่แห่อะไรไม่เฮ็ดปลายสี
ค่ะ
จุดประทัดอีกก็จะเบิ่งหางประทัดจักสิเขาว่าเขาก็แล้วแต่ดวงแล้วบัดนี้
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกหลายจนได้สร้างหอให้ปู่คำพอง
ที่ว่าเจ็ดแสนใช่ไหมครับปู่
จนได้รูป และหล่อรูปเหมือนอีหลีบ่จ้ะ เพิ่นถูกหลายแท้บ่ปู่
มันมันรอไปแล้วมือนั่นล่ะที่บอกเธอมาน่ะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นถูก
ทำพิธีพุทธาภิเษกน่ะ
ครับ
จ้ะ
หมายความว่าเลขประทัดน่ะ มันบวงสรวงน่ะ
จ้ะ
มันได้สองเจ็ดสองมันออกสองเจ็ดเจ็ด
แล้ว
มันก็จบไปแล้ว
ผู้ที่ถูกเจ็ดแสนนี่เพิ่นถูกมื้อนั้นหรือว่าก่อนหน้านั้น
ถามว่าไม่ถึงเจ็ดแสนแปดแสนบ่มีไม่ถึงล้านบ่มี
โอ
โอ้้ ถูกงวดที่แล้ว
คือมันดังมากนะครับ
ดังทั้งหมู่บ้านเลยหรือว่าดังทั้งตำบลเลยครับปู่
มันดังกระจายบ้านห้วยย่างมันก็ถือกันซุ่มซื้อมันก็หลายก็ซุ่มบ่ซื้อเนาะข้อหวยเนาะ
เออ
ค่ะแม่น
เออ
นะบางคนก็ได้เจ็ดแสนในบ้านห้วยย่าง
โอ้โห
นะก็ย่างพวกพี่สะใภ้มันก็ได้หกหมื่นสินะ
อืม
เพนเล่นเพนเล่นตัวละร้อยนะเข้าใจบ่
ครับ
อ่า คือว่ามันมีอยู่อันสองเจ็ดสองเพนเล่นสามประตูบ่ล่ะ
ครับ
ประตูละร้อยก็เล่นสองตัวไปหมื่นหนึ่งมันมันถึงได้หมื่นหนึ่งได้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 หกหมื่น สมได้หกหมื่นนี่เยอะ
โอ้
สมได้แสนกว่าก็เยอะ แสนกว่าว่าคนเล่นสามร้อย
ครับ
อันนี้มันก็แล้วแต่ดูผู้มักสำหรับหลวงพ่อนั่นเลิกแล้ว
อืม
คือบ่เล่น อ่าเพราะหลวงพ่อเขาบอกว่าพ่อบ่เล่น
ครับ
บัดนี้ได้มื้อไปปู่ได้มื้อบวงสรวงไป
อันบวงสรวงนี่ล่ะมันท่านได้กำหนดเพราะว่าตอนนี้ หลังจากท่านท่านปฏิบัติธรรมเสร็จเขาก็ยกไปแต่งโยลานอยู่เขาขอท่านมาส่ง
เลยบ่ทันได้มื้อ
หลังจากเขามาส่งแล้วก็สิกำหนดการว่าแค่มือใดแห่แล้วก็สิมาทำพิธีเฮ็ดบายสีแล้วก็จุดหางประทัดอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
การท่านได้กำหนดการเพราะว่าเขาท่านจะมาส่ง
ครับ
มีมีแต่เลขอันฝันปู่บ่ค่ะงวดนี้
ขั้นเลขปูนี่ มันมาแม่นหรอกล่ะ
เอ้า
มันได้
กับฝัน
ทำไม
ตัวใด
โย
ทำไมถึงว่าไม่แม่นครับปู่
เออ
นิมิตแล้วนิมิตแปดศูนย์สามมันออกไก่การป้า ยันไก่ปันป้าอยู่
งวดนี้บ่จ้าตัวใดก็ปู่
อ่างว่านี่แปดศูนย์สาม
แต่
รับรองว่าไก่ปันป้าบ่เขาดอก
เอ้า
เอาคือว่าจังซั้น
มีแต่คนบอกว่าเข้า อันนี้ผมไม่เข้าหรอกเลยครับปู่ผมเพิ่งเคยเจอ
เออ
เอาไม่แน่ได้ปู่
นี่นะมันสิแม่นเนี่ยเอา
นี่ล่ะ
เอามองบ่เข้าแล้วมันสิแม่นเนี่ย
แปดศูนย์สามนี่ล่ะนี่คัก
เออ
อือ
อันนี้พวกนี้เห็นมันโตเนี่ย
แต่ เออนั่นแหละครับ
อ้าว คือสิว่าบ่แม่นปู่
ปู่อันนี้เคล็ดแก้เคล็ดหรือเปล่าครับปู่
ว่าเมื่อก่อนนี่ท่านหลวงปู่ฟันทั้งสี่นี่เขาเป๊ะๆเนี่ย
เออ
มาตอนหลังนี่สองสามปีนี่มันลายไหมถึงพันเป็นโตก็บ่เขา
อืม
ว้าย
ก็บ่แน่
ก็เลยว่าบ่เขาดอก
มันสิเข้างวดแอดมินมานี่ล่ะ
ไม่แน่เด้อปู่
ๆดังงวดนี้ล่ะปู่
จ้า ดังงวดแอดมินมานี่ล่ะปู่
กะจักละทำดังกับเรื่องของพระเจ้าดอกบ่เกี่ยวกับปู่ดอกเพราะปู่บ่ได้สนใจ
ครับ
ถ้ามันเถอะเขาให้ค่าน้ำจิ้มน้ำหอมมุเจ้าก็ได้ไปเท่านั้นล่ะ
ครับสาธุ
ปู่ฝันจั่งใดก่อค่ะ จั่งค่อย
คือปู่ก็นอนหลับธรรมดาเลยล่ะกับฝันว่าไปนั่งมึงเขาเขียนหนังสือ มึงเขียนหลังอิหยังล่ะสูเลยไปเหลียวเบิงเลยเห็นเป็นแปดศูนย์สามในสมมุติน่ะ
ครับ
อืมแดงจึ่งครึ่งบ่ปู่แดงบ่
นั่นมันฝันนี่ล่ะ กินหลายนอนหลายกระบอกละปากกาธรรมดาละเขาเขียนน่ะ
อื
นี่ก็ว่ากินหลายนอนหลายกับฝันหลาย
ม
<laughs> มันก็ไล่ไปสละ
หางเดียวแปดศูนย์สาม
แต่
คือในฝันน่ะหลวงพ่อบอกว่า คือมีโยมมาหลายนางเขียนหนังสือกันอยู่บัดนี้
ครับ
สู้เขียนกันหยังล่ะสู้ล่ะมักเบิ่งนู่นน่ะเขาเลยเบิ่งสมุดเขาประกาศเขียนนั่นธรรมดาแปดศูนย์สามหลวงพ่อกระสะดุ้งตื่นก็จำได้ อันนี้เขาเรียกว่ากินหลายนอนหลายฝันหลาย
ครับ
แต่ว่าฝันได้เลข
อันนี้
แปดศูนย์สาม
ก็อย่าไปเสียหลายล่ะ
จ้าเป็นแนวทางเนาะปู่
อืม
อ้าว
คัน
ถ้าเป็นถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะที่ปู่เคยเล่าให้ฟังเนาะคือ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ล่ะมันก็แม่นอยู่สมัยหลวงพ่อบ่ว่างมือ
กี่งวดติดครับปู่ครับสมัยก่อนเนี่ยครับ
คือหนึ่งเหตุผลทุกปี สมัยก่อนหลวงพ่อสิไหว้ครู
ครับ
จ้า
ไหว้ครูแล้วเฮาจะคอยเฮ็ดพิธีกรรม
ครับ
แต่ว่าสิบปีหลังปู่บ่ได้ไหว้ครูแล้ว
อ๋อ
อืม
ปู่คือบ่ไหว้
นะบ้างมือมันเถ่าแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
บ้าหลาหนึ่งสมัยก่อนนี่หลวงพ่อนี่เนาะความเป็นหนุ่มความสงสัยความอยากรู้
ค่ะ
อยากศึกษาเรียนรู้
ค่ะ
ศาสตร์ใดศาสตร์ใดอยากว่ามีจริงบ่อยากพิสูจน์หรือว่าตามล่าหาความจริงนะ
อืมจ้ะ
ครับ
สมัยนั้นเป็นหนุ่มก็เลยศึกษาเพราะเป็นแนวทางเลยทำเอง เช่นณร้อยแปดคาถาร้อยแปดยันร้อยแปดบายคู่ ดูดวงปราบผีถอนคุณใสก็เฮ็ดมาเบิดกูแนว
โอ
อืม
้
สุดท้ายแล้ว มันไม่หยังดอก
ครับ
ก็เลยปล่อยว่าง
คือ
ก็แค่นั้นแหละ
สมัยก่อนนี่บอกบอกญาติโยมถูกกี่งวดครับปู่ครับ
เอางวดสถิติสูงสุดคือสิบหกงวดติดกันครับ
สิบเอ่อหก
อื
มันหลายปีแล้วมัน
ฮะ
ม
สิบสิบหกสิบหกงวดติดกัน
นั่นแล้ว ครับ
โอ
16 งว้ดเลย
ครับ
ป๊าด เขาบ่รวยพู้นบ่ปู่
ถามว่ามันดังบ่ล่ะมันก็ระดับประเทศเนาะก็ขอปิดรายชื่อและนามเพิ่นผู้หลักผู้ใหญ่ระดับบ้านเมืองก็จะมาเบิดพุ่นล่ะก็แล้วแต่ครับ
จ้ะ
แปดศูนย์สามเนาะ
ปู่สิฝันจั่งซี้บ่ค่ะซุเที่ย
อันนี้ อันนี้ฝันนี่ล่ะฝันเด้
ค่ะ
ฝัน
ฝันว่าคนเขียนหนังสือเป็นกลุ่มอยู่สู้เขียนหยังกันละลาน่ะก็เลยไปส่องเบิ่งนี่เด้เขาสี่เบิ่ง
อืม
เอ่อเห็นเป็นเลข เขาเขียนไว้เป็นแปดศูนย์สามก็ตื่นขึ้นแค่นั้นล่ะ
โอ้โห
ก็อย่าไปเสียหลายล่ะ
ครับเป็นเป็นนิมิตฝันเนาะ
เขียนเป็นโตเลย
ถ้าถามว่าสมัยก่อนฝันสินี่ออกว่าตรงเป๊ะล่ะพอปูบ่ได้ไหว้ครูมามันสิบกว่าปีแล้ว
ปู่เนาะ ครับ
เราลองให้เบิ่ง
ขั้นปูไหว้ครูมันมันก็ถือว่าหนักนะมันก็ หัวหมูเก้าเครื่องเก้านะหัวหมูเก้าเป็ดเก้าไก่เก้ามันจะเรียกเก้าเก้าเก้าเบิดเอา
โอ้ถ้าอยากไหว้ก็ต้องเครื่องใหญ่เลย
ครับ อืม
มันใส่เงินหลายบายสีการร่างการรถสิบล้อหรอก
โอ
อื้ ม
ว่าจัดงานนี่บ่มีเงินแสนนี่แต่บ่ได้เงินหลายล่ะ
ค่ะ
หกแสนอย่างต่ำเลยน่ะ
โอ้ไหว้ครูแต่ละทีเหรอครับปู่
โอ้โหสี่ทิศเนาะมองกลางมองกลางอย่างหัวหมูเก้าเนาะอีกสี่ทิศบัดนี้ตามมุมแจ มันเป็นเท่าไหร่ล่ะ
ครับ
มันมี
อืม
หัวหมู เป็ด ไก่ปลาช่อนต้มแพะสะ
ครับ
หลายอย่างนี่แหละ
อืม
จะใส่.